โอ้ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Ssoper นะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox ในแมพที่มีชื่อว่าตามนี้ครับ วันนี้เราก็มาคนเดียวครับมากับคนไทยนะเปล่าไม่รู้ นี่เขาเขามาทำความสะอาดห้องเหรอ นั่นก็ทำความสะอาดกันเลย ผมมากันห้าคนเลยเนี่ย ผมกดมาห้าคนนะ ก็จะได้เยอะๆหน่อย นี้เพื่อนกำลังทำความสะอาดกันอยู่ แล้วก็นั่นไงมีเคสคนละ เราก็ไป ทำมาม่ากันเหรอ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอก ทำมาม่า ทำให้ห้าคนกับพ่อหนึ่งอัน ไม่ใช่ไม่กินแล้วเนี่ย เพื่อนเป็นไร โอ้โหติดติด แล้วใครมันกินน่ะโอ้ เพื่อนมันกินน่ะ แล้วที่เราก็เล่นไม่จบดิ อันนี้แค่ต้มมาใหม่เองนะเนี่ย เพื่อนแอบกินไปแล้วหลายอันด้วย เฮ้ยมีคนถามว่ามีคนไทยไหม วางดิเออแล้วก็กินเออกิน กินให้หมดดิเออ แดกกินให้หมด อะไร refill the generate อ่านี่มีคนทำแล้ว อ้าวทำไมเขาทำมาม่าเผื่อนไว้อะ เผื่อตอนคืนหิวอ่ะโอเคนั้นเราทำด้วยแล้วกัน วางอันหนึ่ง ใครมันเคาะประตูหน้าบ้านน่ะ พ่อจะออกไปเช็คข้างนอกใน มันหลอกนะ ดูดิทุกคนเขาทำมาม่ากันเตรียมมาเยอะเลย อะไร พวกแกก็ดูทีวีหน่อยพ่ออยู่ข้างนอก แต่จำไว้ ต้องนอนก่อนสิบโมงอ่ะ อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เฮ้ย ไม่งั้นพ่อจะโกรธเหรอโอเคเราต้องไปนอนซะแล้ว อะไรอ่ะ turn on เปิดแอร์เหรอ เปิดแอร์สิ มีใครอยู่มันเปล่า โอ้โหอยู่กันเต็มเลยนี่หว่าไม่ผ่านเปิดแอร์ ปิดไฟให้หมดครับปิดไฟให้หมด เขาบอกให้ปิดไฟเปิดไฟฉายก่อนเลยมองไม่เห็น ปิดย่างปิดหมดย่าง ลงรถยังไม่ปิด เฮ้ย เดี๋ยวตรงไหนที่ยังไม่ปิด ห้องน้ำเหรอ เอ้ย เกมนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอวะ ประตูนี่เหรอที่มีห้องน้ำในห้องน้ำ อ๋อเนี่ย โอเค แล้วก็เปิดทิ้งไว้เพราะมันปิดแล้ว ไปเปิดทีวีแล้วลงไปข้างล่างเพื่อดู โอเค โอเค เรามาฟังข่าวกัน
This message is from the F B I.
อ่า ข้อความจาก เอฟ บี ไอ
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones.
รู้สึกว่าเรามากับคนไทยเนี่ยเยอะมากเลยมีสามสี่คนอ่ะ
This F B I, your safety.
ง่ายมาทั้งห้าคนอ่ะ ทั้งหมดนี้มีคนไทยอ่ะ Go to sleep นอนสิเพื่อนนอนนอนนอน นอนนี่นอนนี่ เออ มานอนอ่ะสมน้ำหน้า สมในโง่ มานอนกันน่ะ ทำไมพ่อทำหน้าเกย์อย่างเอ้ยสภาพมัน ว้าว เอาตัวรอดในคืนนี้ เปิดไฟสิ มองไม่เห็น แตกหนึ่งไป เรามีแก๊สสี่ถัง ใช้ ซี ที วี อย่างประหยัด เมื่อพ่อมาก็ให้รีบนอน โอเค ให้ย่องจะปลอดภัยที่สุด การนอนหลับจะเป็นการเพิ่ม energy ต้องกินอาหารด้วยให้อิ่ม หิววันยัง กดเลขสองไม่ได้ หิวแล้วอ่ะ ลงไปเลยไหม เดี๋ยวบอกเขาก่อนแป๊บแป๊บ เออ ตกใจหมด โอ้ นิ่มนอนนิ่มนอน โอ้โห ตกใจ ดีฟิวเจเนเรต เราไปกินข้าวกันไหมเพื่อน เดี๋ยวบอกพิมพ์บอกเพื่อนว่ากินข้าว กินข้าวกัน เออไม่ไม่ไม่ เอาแย่งเตียงตุยโอ้ไม่ รับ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  โอ้ยจะหิวตายแล้วเนี่ย พ่อกินมาม่าไหม กินมาม่าที่ผมถือไหมเนี่ย เส้นใหญ่ซะด้วย โอเคไปกินข้าวกัน ต้องรีบไปกินแล้ว หิวมากเลยอะ รู้สึกว่าคนไทยคนนี้พวกนี้น่าจะเล่นเป็นอะกินก่อนเลยละกัน เอ้ยอย่าพยายามเลยดีกว่า เอ้ยอย่าพยายามวิ่ง เดี๋ยวมันหิว ทำไมเพื่อนเดินช้าจัง ทำไงต่อดี เฮ้ย นอนหลับนอนหลับต้องในนาทีเราจะหมดแล้ว น่าต่อคืนนี้ เราจะอยู่จนถึงหกโมงเช้าเลย โอ้ยตอนนี้ก็หิวแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีมาม่าอยู่ มาม่าที่ทำไม เส้นโคตรใหญ่ นี่ขนาดถือนะ ยังไม่ลวกลงมาเลย แอปเปกเอาเพื่อนก็ถือมาม่าเราก็ถือมาม่ากัน เสียงอะไร เสียงอะไรอะ หลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ย ปิดไฟก่อนดีไหม ทำไมต้องปิดด้วยอะเพื่อน ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อน หิวแล้ว ปิดทำไม อืม หิวแล้ว นะ ก็หิวแล้วไงจะห้าอะไรอ่ะ มันครึ่งหลอดแล้วเนี่ย น่ากินข้าวยังเนี่ย กินแล้ว ก็มันครึ่งหลอดแล้วอ่ะ ไวมากหิวเห็นไหมเพื่อนก็จะบอกว่าหิวเลย อะไรของนายเนี่ย ทำไงดีก็ลงไปข้างล่างสิ ยืนเอ๋ออะไร อุ้ย generate จะหมดแล้ว อุ้ย ใช่ โอเค generate เหลือสามแล้วอ่ะ โอเคเพื่อนไปเติมนะ งั้นเรากินข้าวนะ ทำเผื่อไปดีกว่า เดี๋ยวต้องมากินอีกอ่ะมันตีสามแล้วต้องอีกสามชั่วโมง เก็บไปกินกับตัวนี่แหละ อุ้ย โคตรเกย์ เฮ้ยอะไรใครตาย ได้ยินเสียงเหมือนคนตาย บอกแล้วให้ไปกินกันอุ้ย อืมอืม เดี๋ยวดูที่การแกล้งของผมนะครับ รอให้พอไปก่อน เออชิบลุกขึ้นแล้วก็กดนอนนี่ อยู่ฝั่งนี้ครับไม่ได้อยู่ฝั่งนู้น เอ้ยนี่กดอีกอือหือ ทำไมเช็คตรงทะลุหน้าต่างอย่างนี้นะ ทำไมเช็คทะลุกำแพงอื้อทำอีกอือหือเป็นไงเป็นไง ทุกคนไม่ได้นอน ทุกคนไม่ได้นอน โอเคไม่แกล้งมันไม่แกล้ง ขนาดเพื่อนคิดว่ายาเลย เปิดไฟดิหิวข้าว มันชิบวิ่งไปเลย ทำไมเผื่อไหม ทำเผื่อทำเผื่อ อะไรอ่ะ ไม่ดูได้ไหม ไม่ต้องดูอะไรนะศพอยู่ข้างๆเนี่ย ดูทำไมเนี่ยไม่ดูศพคนตายทำไม โอ้ยชิชิบหาย กูตายเลย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันบาย